สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรวมโชค Channel นะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรและ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel ค่ะ รวมโชคได้ไปหาปู่ท่านนะคะณวัดสว่างธรรมบันดาลเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ปู่ท่านได้เมตตา ให้ยันพระยันนางกวักมานะคะ รวมโชคเพิ่งเอามาเปิดดูนะคะ ปู่ท่านให้มาตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ แต่ว่ารวมโชคเพิ่งเปิดดูค่ะ รวมโชคสังเกตนะคะ ยันมีเหมือนเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ดูนะคะเผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะ อักขระยันต์สวยๆนางกวักนะคะ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะ มี2แผ่นนะคะ ค่ะ เผื่อใครเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็เม้นบอกกันได้นะคะ เป็นสะพานบุญ เผื่อใครแปลได้แปลถูกก็เป็นบุญเป็นกุศลของคนที่แปลได้แล้วก็บอกบุญนะคะ ได้บุญบอกต่อกันค่ะ เม้นบอกรวมโชคด้วยนะคะ รวมโชค ก็เห็นนะคะ ด้านบนก็มีเลข ตอง9นะคะ 999 นะคะ เลขตอง9ด้านล่างก็เป็นอักขระยันต์แล้วก็ มีตัวเลขเหมือนตัวเลขไทยนะคะ มองอีกด้านหนึ่งเหมือนเป็น 567 รวมโชคเห็นแบบนี้นะคะ ท่านใดเห็นแบบไหนก็บอกรวมโชคด้วยนะคะ ก็ เพื่อจะหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ หาซื้อลอตเตอรี่สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลด้วยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกคลิปทุกคำนะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากรวมโชคนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ รวมโชคเองก็ อยากมีโชคมีลาภเหมือนกันค่ะ ก็เห็นนางกวักนะคะ เห็นนางกวักพระยันนางกวักปู่ฤาษีท่านเมตตาบารมีมานะคะ ยันพระยันนางกวักกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะ เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะตัวเลขอักขระยันต์ด้านล่างนะคะ รวมโชคเพิ่งเอามาดูนะคะปู่ท่านให้มาตั้งแต่วันที่5แล้วค่ะวันที่5รวมโชคได้เดินทางไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะคะอยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มานะคะรวมโชค ได้ไปกราบปู่ท่านแล้วก็ ปู่ท่าน ได้เมตตาให้ ผ้ายันนางกวักแล้วก็ลงอักขระยันต์รวมโชคก็เก็บใส่กระเป๋าไว้นะคะเก็บใส่กระเป๋าไว้อย่างดีปู่ท่านบอกให้เอาติดกระเป๋าไว้นะใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆกระเป๋าสะพายไว้เลย จะได้กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภ ปู่ท่านพูดแบบนี้นะคะแต่รวมโชคยังไม่ได้สังเกตว่า ปู่ท่านลงอักขระยันต์อะไรให้แล้วก็รวมโชคหยิบขึ้นมาดูนะคะหยิบขึ้นมาดูแล้วก็ เห็นเป็นตัวเลขโชคอ้าวมีตัวเลขโชคลาภนี่ปู่ท่านให้โชคให้ลาภมา เราไม่ดูนะคะรวมโชคไม่ดูดีๆนะคะ ก็ว่าเป็นผ้ายันก็เก็บใส่กระเป๋าแต่ทีนี้มาดูนะคะมาดูแล้วเห็นเป็นอักขระยันต์ มีตัวเลขโชคลาภด้วยค่ะ ก็รวมโชคก็เลยรีบเลยนะคะรีบเอามาลงฝาก แฟนๆฝากกัลยาณมิตรฝาก FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชคเลยนะคะ เพราะว่า เพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ตัวเลขโชคลาภพอปู่ท่านพูด เป็นในๆนะคะเอานี่ผ้ายันนางกวักกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภปู่ท่านพูดแบบนี้นะคะปู่ท่านได้เมตตาให้มา รวมโชคไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ว่าแล้วก็สาธุเป็นบุญที่ปู่ท่านให้นะคะแต่ก็ นางกวักแบบนี้น่าจะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภจริงๆนะคะ พอรวมโชคเอามาดู เฮ้ย อย่างเนี้ยอุทานนะคะตกใจตัวเองแล้วก็เฮ้ยมันมีตัวเลขโชคลาภก็เลยรีบเอานะคะรีบเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็แปลช่วยรวมโชคด้วยนะคะแปลช่วยรวมโชคด้วย เม้นมาใต้คลิปเลยนะคะด่วนๆเลยนะคะเร็วๆรัวๆเลยค่ะ ขอให้โชคลาภเงินทองเข้ามา ลื่นไหลกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภอย่างที่ปู่ท่านให้มาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับดูรับชมรับฟังนะคะในคลิปนี้มีโชคมีลาภ แน่นอนค่ะรวมโชคคิดแบบนี้นะคะ เราคิดว่าเรามีโชคเราก็จะได้โชคคิดว่าเรามีลาภก็ได้ลาภ มันอยู่ที่ เรา คิดนะคะเหมือนป้าคุณแม่ที่ท่านถูกทุกงวดนะท่านบอกว่าเราต้องคิดว่าเราถูกอย่างเงี้ยเราก็ถูกอันนี้รวมโชค ความเชื่อความศรัทธาของรวมโชคนะคะรวมโชคคิดว่า ยังไงก็ได้นะคะวันนี้ยังไงก็ได้ค่ะขอให้ทุกคนทุกท่านได้เหมือนรวมโชคนะคะขอให้ คิดนะคะเดี๋ยวเม้นบอกรวมโชคด้วยค่ะเดี๋ยวรวมโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดู กันค่ะขอบารมีปู่ฤาษีบารมีองค์หลวงพ่อพระงามบารมีองค์หลวงพ่อพระบันดาลบารมี องค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จบารมีเทพไทยเทวาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกพระองค์ ขอให้เรามีโชคมีลาภคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา สมกับที่ได้ผ้ายันนางกวักมานะคะขอให้กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภเข้าหาเราทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรวมโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูค่ะเดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ